พี่ว่าดีมากเลย คือเรายังมีกฎหมายคุ้มครองคนได้เวลาคนถูกทำร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ แต่ว่าสัตว์เขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน เขามีความรู้สึกนึกคิด บางทีสัตว์บางตัวเขายังมีความซื่อสัตย์ อย่างเช่นสุนัขอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งกว่าคนด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีชีวิตจิตใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะการมีกฎหมายคุ้มครองพวกเขาเนี่ยตรงนี้เห็นด้วยเลยนะคะ ว่าควรจะมีพรบตัวนี้ออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ด้วยซ้ำค่ะ
พี่นายเห็นด้วย 100% นะคะสำหรับพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับป้องกันการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สมควรอย่างมากนะครับเพราะว่าทำให้เห็นว่ามนุษย์นั้นเนี่ยมี civilization เจริญอ่ะเจริญจริงๆจากจิตใจถึงเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตที่อาจจะด้อยค่ากว่าเราในสายตาของคนทั่วไปเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีค่าเทียบเท่ากันกับเราแต่ตอนนี้มันแสดงให้เราได้เห็นแล้วถ้ามีพระราชบัญญัติแบบนี้หมายความว่าเขามีค่าหนึ่งชีวิตเทียบกันเท่ากันกับเรา
โอ้ถ้ามีการ ป้องกันสัตว์โดยมีพรบเลยจริงๆมันก็ดีนะ แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงไหมเพราะว่ามันก็ไม่รู้จะจับตัวใครเนาะบางทีเนาะบางครั้งเนี่ยเป็นว่ามันต้องควบคุมหลาย ๆ เรื่องนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าควบคุมเลยตั้งแต่ตอนซื้อว่าใครซื้อตัวนี้ใครเป็นเจ้าของหมาตัวนี้ ถ้าเกิดหมาหลุดออกมาเจ้าของต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ผมก็เคยแต่งเพลงเกี่ยวกับหมาที่ถูกรถชนนะครับ แล้วก็จิตใจของมนุษย์ที่นั่นก็แปลกนะครับคือแทนที่จะเห็นอกเห็นใจหมา กลับกลายเป็นว่าตามหาเจ้าของหมาเพื่อจะเก็บตังค์ ค่ากันชนที่แตก คือทุก คนสามารถพูดได้ว่าหมาวิ่งตัดหน้านะเพราะไม่มีใครเห็น สองหมามันเถียงไม่ได้ มีชาวบ้านสองคน ดูท่าทางใจดี ตรงลี่มาบอกฉัน ว่าหมาบ้านแอดถูกรถชน ควรรีบออกไปดู ไปคุยกับเจ้าของรถยนต์ เขาขอคิดค่าการชน ที่มาวิ่งชนจนแตก หัดเอาใจมาใส่ใจคน อย่าเอาใจสับปะดน ตีหัวมาด่าแม่เจ๊ก กันชนหมาครับ
จริง ๆ มีอีกหลายคนนะคะที่อยากจะออกสิทธิ์ออกเสียง แต่อาจจะไม่รู้ว่าการรวมพลเป็นยังไงเหมือนพี่เข็มเนี่ยมาทีหลัง
ค่ะ ใช่ใช่ตะกี้หนูกำลังจะพูดว่าเอ๊ะหลังจากที่มีวันนั้นออกไปแล้วเนี่ยมีคนเข้ามาเป็นส่วนร่วมเพิ่มไหมคะ
ค่ะ เยอะมาก ๆ เลยนะคะ อย่างหน้าแต่ละน้องแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีคนมาคลิกไลค์เพิ่มนะคะอย่าง
ค่ะ
The Voice ของเก๋เนี่ยมียอดบริจาคเพิ่มขึ้นมากเลย แล้วก็ปางช้างต่างๆเนี่ยก็จะมีน้องโบสาวสวยแบบนี้นะคะ เราจะไปเดินดูไปตรวจสอบไป research ดูเลยนะคะว่าถ้าเขาดูแลอย่างถูกต้องเก๋ไม่ได้บอกว่าปางช้างทั่วไทยผิดกฎหมายหรือว่าโหดร้ายหมดนะคะ แต่เราอยากจะพูดออกมาแล้ว ถ้ามีเสียงอย่างเราพูดออกมาแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะดูแลเขาอย่างระมัดระวัง
เห็นว่าพี่เก๋มีธุระใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องกลับไปดูแลน้องหมาอีกหลายตัวมากเลยนะคะ
วันนี้เป็น super dog หมาแมวนึกถึงเก๋ได้ก็วันนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องมีธุระนะคะเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวเล็กน้อยก็ยังไงก็ฝากเรื่องราวของพวกเรานะคะกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
Triple A ฟังดูไม่ใช่ฮิปฮอปที่ไหนนะคะ
ค่ะ
AAA ของเราเนี่ยเป็นการรวมตัวกันของคนรักสัตว์ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าสัตว์คุ้มครองทุกประเภทนะคะเราเป็นสิทธิ์เป็นเสียงแทนเขาแล้วยังไงก็อยากจะเชิญชวนประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะเก๋เชื่อว่าทุกคนที่ติด
ค่ะ ค่ะ
True Vision เนี่ยท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์ดีอยู่แล้วนะคะอยากจะเชิญทุกท่านมาเป็นแนวร่วมกับเราครั้งหน้าถ้าเรามีการเคลื่อนไหวที่ไหนเนี่ยก็ติดตามตามหน้าแฟนเพจต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Dog Nation A Call Dog Fight for Dog The Voice ปวีนาตูนนะคะหรือแม้กระทั่งกอง
ค่ะ
Dog คือมีเยอะมากๆเลยเพจที่เกี่ยวกับสุนัขแมวตอนนี้เข้าไปใน
ลึก ค่ะ
Google Search ว่าช่วยน้องหมาน้องแมวเชื่อว่าเพจจะขึ้นมาเยอะมากๆเลย
ฟึบเลยค่ะเดี๋ยวเจอไฮของเราก็คงใส่ลงไปด้วยใน
นะคะก็
Facebook นะคะ
ใช่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตไปทำภารกิจช่วยน้องหมาน้องแมวก่อนนะคะก็ยังไงก็ฝากพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็เจอไฮหนึ่งตันนะคะ
ค่ะ <laughs>
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่เก๋วันนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ปิดท้ายรายการด้วยภาพน่ารักน่ารักจากน้องลักกี้ที่เขาจะมาโชว์ความสามารถและความน่ารักให้เราได้ชมกันครับ
ลักกี้มาลักกี้ยืนเลยยืนยืน ยืน ยืนขึ้นมายืนยืนยืนดีมากดี
ทั้งแสนรู้ทั้งฉลาดแบบนี้เห็นแล้วก็น่าจะทำให้คนรักสัตว์ยิ้มได้ใช่ไหมล่ะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้รายการ Pet Lover by jerhigh ต้องขอขอบคุณคุณเก๋ชลดากันก่อนครับเพราะเธอมีภารกิจที่จะต้องไปสาสางกันต่อขอบคุณมากครับคุณเก๋ครับแต่ความเข้มข้นของการเสวนาในครั้งนี้ยังไม่จบง่ายๆนะครับเพราะเราจะยังอยู่พูดคุยในประเด็นนี้กันต่อในสัปดาห์หน้าครับห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ